Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใคร ตามคอนเซ็ปต์ของเขาเลยนะครับ คันนี้คือ Ranger Wildtrak ด้วยนะครับ เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยนะ ได้เครื่อง 2,000 เกียร์ 10 speed ต่างหากนะครับ และต้นตาลก็แต่งให้แบบครบชุดเต็มระบบหล่อๆเหมือนเดิมด้วยนะครับอ่ะคันนี้คือรถอะไรนะครับ คือเจ้า Ford Ranger นะครับ รหัสรุ่นคือ 2.0 เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัว Wildtrak แท้นะครับ ปี 2019.20 นะครับ มาพร้อมกับสีขาวแบบนี้ แล้วก็เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยด้วยนี่อ่ะออปชั่นมันเป็นอย่างไรและของแต่งมันมีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากด้านหน้า จมูกใส่ให้ใหม่นะครับ เป็นทรงพี่แรดใหญ่ๆ เต็มๆ พร้อมสี two-tone แบบนี้นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นสไตล์ Ford Raptor เนาะ พร้อมอักษร FORD สีแดงแบบนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ รุ่น change แล้วแตกต่างอย่างไรนี่นะครับ ให้ดูไฟตัดหมอกจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาให้หลอดแบบ LED มานะครับ จิ๋วแต่แจ๋วสว่างมากๆเลยเนาะ ถัดมานะครับด้านข้างนี่ล้อแม็กก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้สุดเลยนะครับ เลือกใช้เป็นตัว 20 นิ้วนะครับ พร้อมสเปค-44 นะครับ บอกเลยว่าลึกมาก แล้วก็มาพร้อมยาง MT33 นะครับ ก็โหดสุดๆไปเลยนะครับ ช่วงล่างยกใหม่นะครับ 2 นิ้วแบบนี้ แล้วก็คิ้วล้อเนี่ยก็ใส่ให้ใหม่ 9 นิ้วด้วยนะครับ พร้อมหมุดสแตนเลสนะครับ ก็เป็นสไตล์อเมริกันจริงๆเนาะ เป็นสไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยนะครับ บันไดข้างเปลี่ยนใหม่ทรงพี่แรดนะครับ งานเหล็กเท่ๆแบบนี้ด้วยนะครับ พร้อมตะแกรงแบบลายสปอร์ตรังผึ้งใหญ่ๆเลย ถัดมาสติกเกอร์ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งออปชันที่ผมชอบนะครับ เป็นลายพี่เสือแบบนี้เนาะ เพิ่มความโหด เพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับ และรุ่นนี้นะครับ Wildtrak แท้จะได้ roll bar มาจากโรงงานนะครับ อันนี้คือของแท้นะครับเขาเจาะกับตัวรถมาเลยเนาะ ก็สามารถติดตั้งถาด rack ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เอ้ย เขาติดตั้งเป็นหลอกๆมาหรือเปล่านะครับ พอดึงไปดึงมาหลุดเฉยแล้วไม่ใช่นะ อันนี้คือของแท้นะครับ และ roll bar นะครับก็เป็นออปชันจาก Wildtrak เช่นกันนะครับ เพิ่มความเท่เพิ่มความดุดันเข้าไป Wildtrak เนี่ยผมชอบข้างหลังของเขาเนี่ยกระบะ liner เขาจะมีตัว ชาร์จไฟนะ 12 โวลต์มาให้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถนะครับทำต่อพวกแคมปิ้งได้เลยนะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องคอยเอาตัวไฟไปชาร์จในรถใช่ไหมครับ ถัดมาด้านหลังอ่ะไฟท้ายก็มีการเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ เป็นตัว Full LED เนาะ สีภายนอกคือสี smoke chrome แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหลอดเป็นแบบ LED หมดเลยนะ ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบรังผึ้งด้วยสวยงามมากนะครับ กันชนท้ายก็อัปเกรดเปลี่ยนให้ใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นงานเหล็กเท่ๆนะ บัมเปอร์ท้ายนะครับ โอ้โห ก็บอกเลยว่าตรงไหนเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนให้หมดแล้วกันนะ ครบชุดไปเลยนะครับ ตามสไตล์ Ford ดุดันไม่เกรงใจใคร กระบะ liner เป็นอย่างไรนะครับอ่ะเปิดอีกรอบหนึ่งแล้วกันโหสวยเลยอ่ะ คันนี้เลขไมล์น้อยไม่ถึงแสนนะ กระบะ liner กิ๊บกิ๊บแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าคนซื้อ Wildtrak เนี่ย ส่วนใหญ่จากป้ายแดงลูกค้าส่วนใหญ่ต้องมีตังค์นะครับ เพราะว่ากระบะเดี๋ยวนี้เนี่ยคันละล้านแล้วนะครับ Wildtrak คันนี้เนี่ยออกห้างประมาณล้านหนึ่งได้นะ แล้วก็ ใช้งานจริงๆก็คือ 4 ประตูใช่ไหมกระบะมีข้างหลังไว้แบบเท่ๆเท่านั้นแหละนะครับ ส่วนภายในนะครับ รุ่นนี้เนี่ย Wildtrak จะเป็นเบาะหนังนะครับ ด้ายส้มทั้งคัน แล้วก็มีการปักคำว่า Wildtrak มาให้ด้วยนะครับบ่งบอกความเป็นตัวพิเศษมาเลยนะครับนี่แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับมาให้ 4 โหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็จอกลางขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ตัวระบบแอร์นะครับ ระบบนำทางทุกอย่าง sync ขึ้นมาที่จอหมดเลยนะครับ และเป็นแบบ touch screen ด้วยนะครับ ง่ายมากเห็นไหมเนี่ยพวกระบบปรับอากาศนะครับ ระบบโทรศัพท์นะเครื่องส่งเครื่องเสียงนำทางแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็กดเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับเกียร์อ่ะอันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ เป็นตัว change แล้วเนี่ยจะได้ เกียร์มาถึง 10 speed นะครับเยอะมากนะครับเยอะมาดีอย่างไรล่ะนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเนาะเฟืองเกียร์มีอยู่ 10 อันนะครับก็จะเยอะกว่า 6 อันนะครับทำให้เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เพราะว่าเขาค่อนข้างละเอียดเลย นี่คือข้อดีของเขานะครับถัดมาคันนี้มีระบบนะครับเขาเรียกว่าการลื่นไหลแล้วก็ diff lock ไฟฟ้าให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ก็มีมาให้จากโรงงานเนาะพร้อมกล้องมองหลัง และก็รุ่นนี้เนี่ย change แล้วจะได้ระบบ push start ซึ่งโฉมเก่าเห็นไหมกล้องมันแบบนี้นะครับซึ่งโฉมเก่านะครับต่อให้ท็อปแค่ไหนก็ต้องขันมือนะสตาร์ทแบบใช้กุญแจอยู่อะแต่วันนี้แบบ push start แล้วง่ายมากนี่กดง่ายๆเลยนะครับ และเลขไมล์คันนี้นะครับเป็นไฮไลท์เลยวิ่งน้อยมากวิ่งมาแค่ 92,000 กิโลเท่านั้นนะครับเป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกลับไม่มีการกรนะเจ้าของเป็นเจ้าของมือเดียวป้ายแดงด้วยคันนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก่อนไปผมชอบตรงนี้ บ่งบอกความเป็น Wildtrak เห็นไหมตะเข็บของตัวคอนโซลหนังนะครับแบบส้มหมดเลยทั้งคันเท่มาก ถัดมาที่เครื่องยนต์นะครับก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งคือ CC เขาน้อยลงจากเดิม 2,200 วันนี้เหลือแค่ 2,000 แต่ว่าแรงม้ามากขึ้นเจ๋งไหมล่ะฟังไม่ผิดนะ CC น้อยลงแต่ว่าได้แรงม้ามากขึ้นจากเดิม 2,200 ได้ 160 แรงม้าวันนี้พัฒนาใหม่เหลือแค่เครื่อง 2,000 แต่ได้แรงม้าสูงสุดถึง 180 แรงม้าโอ้โหแปลว่ามันแรงและประหยัดนั่นเองนะครับอ่ะเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับมาดูโครงสร้างดีกว่าโครงสร้างเป็นอย่างไรอ่ะหัวน็อตนะครับนี่ขออนุญาตดูก่อนสวยใสไม่มีขยับนะครับแก้มอ่ะฝั่งขวาเดิมนะครับคานหน้านะครับคานกลางนะสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบแบบนี้นะครับคานฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ตัวซับในตัวรถนะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงนะครับเดิมโรงงานเลยโลโก้ฟอร์ดอยู่ครบแบบนี้เม็ดสปอตเม็ดอาร์คสวยงามเรียงตัวสวยงามนะอันนี้ด้านหน้าเดิมนะครับรอบคันก็เหมือนกันเนาะเดิมๆไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนต้นตาลคัดมาให้อีกแล้วนะครับคันนี้ไฮไลท์คือได้ตัวเครื่อง 2,000 รุ่นใหม่นะครับได้ตัว change แล้วได้ตัวเลขไมล์น้อยและของแต่งเราก็แต่งให้แบบครบๆเหมือนเดิมด้วยนะครับมาฟังราคาดีกว่านะครับป้ายแดงประมาณล้านหนึ่งใช่ไหมครับแต่วันนี้ต้นตาลเสนอขายนะให้เพียง 669,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่669 ได้ Wildtrak ที่สำคัญเนี่ยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกรับรถก็จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์ต่อให้อีก1ปี 20,000 กิโลด้วยและสุดท้ายนะครับซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน